คุณผู้ฟังเคยมีอารมณ์แบบเอารูปที่ตัวเองถ่ายไปอวดกับเพื่อนๆเพื่ออยากจะได้รับคำชมแต่ปรากฏว่าพอเพื่อนๆได้ดูรูปแล้วเนี่ย เขาก็กลับทำหน้าซีดแล้วก็บอกให้เราสังเกตดูข้างหลังรูปภาพดีๆไหมครับว่า มันได้มีอะไรที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามาอยู่ในรูปภาพด้วยคือแบบอยากจะได้รับคำชมตอนแรกนี่กลายเป็นได้รับคำหลอนกันเลยทีเดียวซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องจริงแล้วที่ได้เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่งซึ่งมีนามว่าโจ มาร์ติเนสนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ได้เล่าว่าเขาอะไปร่วมงานปาร์ตี้กับพ่อตาแม่ยายอะไรที่แต่งงานมาครบกว่า50ปีแล้วนะครับซึ่งดูเผินๆเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นงานปาร์ตี้ธรรมดาสนุกสนานแล้วก็ถ่ายรูปกันทั่วไปนี่แหละแต่ทว่าพอหลังจากที่ล้างรูปภาพออกมาหมดแล้วเฮียแกเนี่ยได้เอารูปไปอวดโชว์กับเพื่อนๆนะครับ แกก็ดันไปเจอเพื่อนๆเนี่ยแหละทักว่าเฮ้ยข้างหลังเองอะ มันมีอะไรอยู่นะคือมันจะมีลักษณะเหมือนกับเป็นหน้าหมานะครับที่กำลังแยกเขี้ยวแบบโมโหอยู่ซึ่งทั้งอาเฮียโจและคนที่ได้เคยไปในงานนั้นเนี่ยเขาก็กล่าวเป็นคำเดียวกันนะครับว่า ในงานนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีใครเอาสุดอกเข้าไปเลยนะครับหรือแม้กระทั่งเจ้าบ้านเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการเลี้ยงสุดอกนะ ซึ่งหลังจากที่เฮียโจได้เห็นรูปภาพนี้เท่านั้นแหละมันก็ทำให้ชีวิตของเขาหลังจากนั้นนะครับ ได้เปลี่ยนไปตลอดกาลเลยที่ถ้าหากเพื่อนๆอยากรู้ว่ามันเปลี่ยนไปยังไงและสิ่งที่เขาได้เห็นคืออะไรแล้วก็เราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับกับ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ที่เราได้กลับมาอีกแล้วในหัวข้อของรูปถ่ายที่มองเผินๆแล้วมันเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่พอเราลองศึกษาลงไปดูลึกๆแล้วก็ รูปแต่ละรูปนี่มันมีความสยองจนกระทั่งบางรูปนี่ถึงกับทำให้เพื่อนๆนอนไม่หลับกันเลยนะครับเอาเป็นว่าจะมีรูปอะไรและมีเรื่องอะไรกันบ้างเราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับกับเรื่องแรก ป่ากินคน หนึ่งในเทรนด์ของฝรั่งที่แอดเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะทำตามมากเลยนะครับนั่นก็คือเทรนด์วัฒนธรรม gap year ครับก็คือพอหลังจากที่เราเรียนจบมัธยมอะไรแบบนี้ใช่ไหมพวกฝรั่งเนี่ยเขาก็จะไม่ไปเรียนต่อยังมหาลัยทันทีนะครับแต่ว่าเขาจะใช้เวลา1ปีหรือว่าสัก 2-3 ปีก็ได้ในการออกไปท่องเที่ยวไปหาประสบการณ์กันก่อนเพื่อดูว่าตนเองชอบอะไรนะครับที่ในระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะไปทำงานแลกตังไปด้วยคือทำงานไปเที่ยวไปว่างั้นเถอะนะครับซึ่งนั่นน่ะมันก็เป็นสิ่งที่สองแม่สาวดัตช์ที่มีนามว่าคริส เคเมอร์สกับเลเซนฟรูนนะครับก็ได้ใช้เงินสะสมทั้งหมดของพวกเธอเนี่ยแหละบินไปไกลยังถึงประเทศปานามาของอเมริกาเลยแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว host ที่นั่นนะครับไปเรียนรู้ภาษาสเปนบวกกับการไปเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือคนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นแบบไปช่วยเขาสร้างบ้านบ้างหรือว่าไปสอนภาษาอังกฤษอะไรให้กับเด็กท้องถิ่นนะครับ ที่พอมีเวลาเนี่ยทั้งคู่นะครับก็มักจะออกไปเที่ยวด้วยกัน ซึ่งมันก็จะเป็นการเที่ยวแบบฝรั่งนะครับ คือไม่ได้เดินช้อปปิ้งห้างอะไรแต่เน้นแบบเดินเขาปีนป่ายอะไรแบบนี้มากกว่า หลังจากนั้นเธอก็จะไปถ่ายรูปมาเยอะแยะเลยด้วย ซึ่งจากภาพถ่ายที่พวกเธอได้ถ่ายมาเนี่ยถ้าเพื่อนๆมองผ่านๆนะครับ เราก็คงจะคิดว่าเนี่ยมันเป็นภาพของสองหญิงที่ได้กำลังถ่าย แล้วก็มีความสุขกันใช่ไหมดูนู้ยดูกันนุ้งกันนิ้งใช้ชีวิตดีๆกันจัง หากแต่ จากชื่อหัวข้อคลิปที่ทุกคนเนี่ยได้คลิกเข้ามาฟังนะครับ เราก็น่าจะพอเดาได้แล้วว่า มันน่าจะไม่ใช่เรื่องอะไรที่สวยงามอย่างแน่นอนนะครับ ที่นั่นก็เพราะว่าย้อนกลับไปเพียงไม่กี่วันก่อนที่รูปพวกนี้จะได้ถูกถ่ายนะครับ สองสาวนี้เนี่ยก็ได้เดินออกนอกบ้านพร้อมกับพาหมาของ host ที่พวกเขาเลี้ยงอยู่นะครับ ออกไปเดินเล่นด้วย หากแต่ว่าพอตกเย็นตะวันลับขอบฟ้าเทเลทับบี้บอกลาแล้วเนี่ย มันก็มีเพียงแค่ซูด็อกของ host นะครับได้กลับมายังบ้าน host โดยที่ไม่มีวี่แววอะไรเลยของสองสาวที่จะตามกลับมาด้วย ทำให้ทางครอบครัวที่ดูแลพวกเธออยู่ในตอนนั้นนะครับ ก็เหมือนกับจะเริ่มเป็นกังวลละแต่ก็ไม่เป็นไรอะรอจนถึงพรุ่งนี้เช้าก่อนทว่าพอถึงพรุ่งนี้เช้าปุ๊บพวกเธอเนี่ยก็ยังไม่ได้กลับมาเลย มันก็เลยได้ทำให้ทางบ้านที่ดูแลทั้งสองเนี่ยได้รีบโทรไปแจ้งกับตำรวจนะครับว่าให้ออกตามหาพวกเธอหน่อย คือตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นการตามหาที่แบบยิ่งใหญ่มากเลยนะมีการเอาเฮลิคอปเตอร์เอาหมาตำรวจอะไรมาดมฟุตฟิต หากแต่ว่าถึงแม้พวกเขาจะตามไปไกลขนาดไหนนะครับ มันก็ไม่มีวี่แววเลยที่สองสาวนี้เนี่ยจะมาปรากฏตัวให้พวกเขาได้เห็นครับ คืออยู่ก็หายไปแบบลึกลับซะงั้น จนทำให้ผู้คนเนี่ยได้เริ่มล่ำลือกันถึง เรื่องราวตำนานแปลกๆที่มีเกี่ยวกับป่าแห่งนี้นะครับ ว่ามันเป็นป่ามรณะบ้าง เป็นป่ามีผีสิงมีปอบจับคนไปกินตับอะไรบ้าง และแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันก็เงียบไปเลยกว่า 10 เดือนนะครับ จนกระทั่งมันเหมือนก็จะมีนักเดินป่าอีกกลุ่มหนึ่งนะเขาก็ได้ไปพบกับกระเป๋าเป้ของสองสาวผู้นี้เลยครับ ที่ได้กองอยู่ริมน้ำซึ่งในกระเป๋านั้นเนี่ยมันก็มีของใช้ส่วนตัวของแม่สองสาวเนี่ยอยู่เพียบเลยนะครับ มีทั้งมือถือกล้องถ่ายรูปอะไรเนี่ยอยู่ในนั้นครบเลย ซึ่งไอ้สิ่งของเหล่านี้เนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นหลักฐานที่ได้สร้างความสยองให้กับตำรวจในเวลาต่อมานะครับ เริ่มจากไอ้มือถือที่วางอยู่ในกระเป๋าแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ แต่ทว่าพอเขาได้แฮ็กเครื่องเข้าไปนะครับ พวกเขาก็พบว่า ก่อนที่สองสาวจะหายตัวไปเนี่ย มันมีการพยายามใช้มือถือโทรติดต่อกลับมายังในเมืองนะครับกว่า 70 กว่ารอบเลย แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะโทรออกไปไม่ได้ไง คือบางครั้งเนี่ยเหมือนกับโทรติดมีสัญญาณอะไรแป๊บนึงแล้วสายก็ตัดไปนะครับ ซึ่งอันนี้มองเผินๆเนี่ยมันก็โอเคเลยนะครับ เพราะว่าเอามือถือไปใช้ในป่าสัญญาณอะไรมันก็คงจะไม่มีใช่ไหม หากแต่เรื่องที่มันได้ทำให้แอนแล้วก็ผู้คนต่างๆสงสัยไม่แพ้กันนะครับก็คือผลจากการแฮ็กมือถือเข้าไปของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็พบว่าเหมือนกับมันมีใครบางคนนะครับพยายามจะปลดล็อกมือถือเนี่ยกว่าหลายสิบรอบเลย แต่ก็ปลดล็อกไม่สำเร็จนะครับคือใส่รหัสผ่านผิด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 ไปคือจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่านอกจากเธอทั้งสองแล้วเนี่ยมันอาจจะมีใครบางคนที่ได้มาเดินอยู่กับสองสาวก่อนหน้านี้ด้วยแล้วก็ได้พยายามจะกดเข้ามายังมือถือของพวกเธอเพื่อใช้อะไรบางอย่างนะครับ ที่เมื่อคิดได้ดังนั้นเนี่ยทางทีมสืบสวนนะครับก็เหมือนจะเริ่ม ไล่เรียงรูปภาพทั้งหมดของสองสาวไม่ว่าจะเป็นทั้งกล้องมือถือหรือว่าในกล้องที่พวกเธอได้พกไปเนี่ยว่ามันมีเหตุการณ์อะไรได้เกิดขึ้นบ้างนะครับมีใครเข้ามาแทรกในรูปภาพนั้นหรือเปล่าซึ่งไอ้รูปภาพที่พวกเธอได้ถ่ายมาเนี่ยมองเผินๆนะครับมันก็จะดูเหมือนกับแค่เป็นสองสาวพวกนี้แหละเที่ยวด้วยกันอยู่สองคนแล้วก็ยิ้มแย้มกันแบบเพื่อนสาวนะครับหากแต่ตำรวจเนี่ยเขาก็บอกให้เราลองสังเกตลงไปดูในรูปภาพเหล่านั้นลึกๆดีนะ ว่ามันจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างนะที่ได้บอกว่า พวกเธอทั้งสองนะครับไม่ได้อยู่กันแค่สองคนหากแต่มันอาจจะมีใครบางคนอยู่แต่ว่าไม่อยากจะเปิดเผยตัวตนครับ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นภาพหนึ่งแล้วกันอะถ้าหากใครไม่ได้มองหน้าจออยู่เนี่ยแอดก็จะอธิบายให้นะครับว่ามันเป็นภาพของสองสาวที่เธอเนี่ยกำลังเซลฟี่อยู่แต่ว่ามันจะมีเงาที่พื้นเงาหนึ่งแทรกขึ้นมานะซึ่งเหมือนกับว่าเป็นเงาของใครบางคนที่ไม่ได้อยากเข้ากล้องอะแต่เหมือนกับเงาเขาดันไปพาดโผล่เข้ามาในกล้องประมาณนั้น หรือเขาก็ให้เราไปสังเกตดูรูปภาพหน้าตาของสองสาวนะครับที่ตอนแรกๆเนี่ยมันก็ยิ้มแย้มกันดีหรอกแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยพวกเธอนะครับก็ได้เปลี่ยนรอยยิ้มจนแบบเป็นยิ้มเหนื่อยๆเอื่อยๆคือถ้าหากมองเผินๆมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพวกเธอเนี่ยก็ได้เดินเขาจนเหนื่อยแล้วก็แบบยิ้มอะไรไม่ค่อยออกแล้วไง แต่ว่าถ้ามองอีกแง่หนึ่งนะครับมันก็เป็นการยิ้มแบบที่พวกเธอเนี่ย อาจกำลังโดนใครบางคนนะครับบังคับให้ยิ้มอยู่ แล้วก็ถูกบังคับให้ถ่ายรูปแบบไม่เต็มใจเพื่อเหมือนจะสร้างหลักฐานอะไรบางอย่างนะครับและเมื่อรูปมันได้ยิ่งถูกถ่ายขึ้นมากเท่าไหร่จนถึงเกือบๆรูปสุดท้ายนะมันก็จะกลายเป็นพวกรูปภาพแปลกๆแล้วอะคือจะไม่ใช่รูปภาพที่สองสาวเนี่ยถ่ายหน้าตาตนเองนะครับแต่มันจะเป็นรูปที่ถ่ายอย่างกิ่งไม้กับถุงพลาสติกซึ่งใช้เหมือนกับเป็นของมาร์กในการไม่ให้เดินหลงป่าอะไรบางอย่างหรือว่าภาพที่ถ่ายเป็นหลังหัวของหญิงสาวคนหนึ่งแบบผมเต็มกล้องเลยนะครับคือแบบเขาจะถ่ายไปทำอะไรเขามาหาเหากลางป่าแบบนี้เหรอคือคนปกติเวลาไปเที่ยวกันเนี่ยเขาคงไม่ถ่ายรูปกันอย่างนี้แน่นะครับ แต่ทว่าทำไมกันล่ะ ทำไมมันถึงได้มีรูปเหล่านี้อยู่ในกล้องของพวกเธออย่างเพียบเลยนะครับและที่แปลกไปกว่านั้นก็คือในกล้องของเธอที่เป็นกล้องแบบไม่ใช่กล้องมือถือนะ มันจะมีรูปภาพรูปหนึ่งอะที่ได้ถูกลบไปซึ่งสาเหตุที่ตำรวจเขาได้รู้เรื่องนี้ได้นะครับก็เพราะว่าเวลาเราถ่ายรูปมาเนี่ยไอตัวกล้องครับมันก็จะมีการเรียงเบอร์เป็นอัตโนมัติใช่ไหมยกตัวอย่างก็อย่างเช่น IMG 1 IMG 2ตามแบบลำดับรูปที่เราได้ถ่ายมาแต่ถ้าว่าพอมันมาถึงลำดับรูปที่ IMG 0509 เนี่ย มันกลับเป็นรูปที่แบบถูกกระโดดข้ามไปเลยนะครับจนคนเนี่ยเขาก็เลยได้เกิดทฤษฎีขึ้นมาว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่สองสาวเหล่านี้เนี่ยเธออาจจะโดนลากไปทำอะไรไม่ดีในป่านะครับเสร็จแล้วคนร้ายเนี่ยก็เหมือนกับจะมีรูปภาพติดลงในไอ้ตำแหน่งนั้นหนึ่งอันนะคนร้ายมันก็เลยพยายามมาลบหลักฐานนะครับซึ่งถามว่าทำไมคนร้ายมันถึงไม่เอาไปทั้งกล้องไม่เอาไปทั้งมือถืออะไรเลยล่ะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนร้ายเนี่ยเขาก็ได้ตั้งใจทิ้งของเหล่านี้ไว้เนี่ยเพื่อจะสร้างหลักฐานปลอมๆทำให้ตำรวจได้ไขว้เขวอะไรก็น่าเป็นได้นะครับและแล้วมันก็เป็นเรื่องน่าเศร้ามากครับที่ในเวลาต่อมาเนี่ยทั้งสองสาวนี้นะครับก็ได้ถูกคนมาพบตัวจริงๆบริเวณริมแม่น้ำแห่งหนึ่งใกล้ๆกับที่ทั้งสองได้หายตัวไปเนี่ยแหละแต่ว่าเป็นสภาพแบบที่เนื้อหนังไม่มีแล้วนะครับเหลือแค่แบบโครงกระดูกแล้วก็มีเสื้อผ้าของพวกเธอเนี่ยที่พับอยู่ตรงนั้นอย่างเรียบร้อยกันเลยทีเดียว ซึ่งแบบแล้วทำไมเสื้อผ้าของทั้งสองได้ถูกพบถึงจะมาพับดีล่ะคือจะบอกว่ามันมีชาวบ้านบางคนมาเห็นโอ้เสื้อตกอยู่แถวนั้นหกเลอะเทอะเลยแล้วก็พับให้อย่างเงี้ยเหรอมันก็ดูไม่ค่อยมีเหตุผลใช่ไหมครับและสองก็คือหนึ่งในโครงกระดูกของสองสาวเนี่ยมันก็จะมีความขาวแบบขาวผิดปกติราวกับว่าไอ้กระดูกอันนั้นเนี่ยมันได้ถูกนำไปแช่สารฟอกขาวมานะครับนั่นน่ะคือมันจะเป็นเรื่องอะไรที่งงมากเลยนะครับซึ่งหลังจากที่ตำรวจได้เจอหลักฐานอะไรมาทั้งหมดแบบนี้นะ พวกตำรวจเนี่ยเขาก็ไปเริ่มทำการสืบสวนโดยเน้นไปสอบถามจากชาวบ้านท้องที่หรือคนที่น่าจะรู้จักกับพวกเธอมาก่อนนะครับจนกระทั่งเหมือนกับตำรวจเนี่ยเขาจะไปได้รับเบาะแสอะไรมาบางอย่างนะครับว่ามันมีไกด์คนหนึ่งที่เขาว่ากันว่าทั้งสองสาวนี้เนี่ยอาจจะมาจ้างให้เป็นไกด์นำเที่ยวท้องถิ่นนะครับเสร็จแล้วพอถึงเวลาที่เหมาะสมเดินทางไปในป่าอะไรเนี่ยไกด์คนนั้น ก็อาจจะเป็นไกด์โรคจิตที่ได้ทำการเผยธาตุแท้ของตนเองออกมาหลังจากนั้นเนี่ยก็จับสองสาวนี้นะครับไปอบจมะบีบๆนวดๆเลยหลังจากนั้นก็กดปุ่มชัตดาวน์ของพวกเธอทิ้งลงในป่านะครับเนื่องจากพอมีคนไปรีวิวดูไอ้ประวัติของไกด์คนนี้ในพวกเว็บท่องเที่ยวอย่าง TripAdvisor อะไรแบบนี้นะมันก็จะมีการรีวิวแบบที่ ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือเหมือนเขาจะบอกว่าไอ้ไกด์คนนี้มันเป็นพวกหื่นๆขี้งี่อะไรแบบนี้แล้วก็จะแสดงอารมณ์งี่ๆออกมาเวลาที่เจอแบบลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะคือพูดจาจาบจ้วงละลาบละล้วงแล้วบางทีเนี่ยไกด์นะครับก็ยังมีการขู่อีกด้วยว่าเนี่ยเดี๋ยวจะใช้มีดปังตอมาบะช่ออะไรพวกเธอนะเสร็จแล้วก็กลับคำด้วยการพูดแบบโอ๊ยไม่หรอกเขาพูดเล่นอะไรแบบนี้ทว่าถึงแม้จะพูดเล่นอะไรก็ตามนะครับทางเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาก็เหมือนจะไม่วางใจไกด์คนนี้เลยแล้วก็ได้คอมเมนต์มาแบบถ้าหากคุณจะมาใช้บริการอะไรอย่างที่ท่องเที่ยวท่องนี้นะแล้วเจอไกด์คนนี้เนี่ยขอให้คุณหลีกเลี่ยงเอาไว้เลยซึ่งประเด็นก็คือไอ้โพสต์อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่โพสต์ที่เพิ่งเขียนหลังจากที่สองสาวนั้นได้หายตัวไปนะครับแต่ว่ามันได้ถูกเขียนคอมเมนต์มา1ปีก่อนที่สองสาวเหล่านี้เนี่ยจะหายตัวไปด้วยนะครับ คืออาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้สองสาวผู้นี้เนี่ยเขาได้ไปเจอกับไกด์คนนี้โดยไม่ได้นัดหมายนะครับก็คืออาจจะไม่ได้ไปอ่านคอมเมนต์อะไรในเว็บไซต์ก่อนอยู่ๆก็ไปเจอตามท้องที่เลยที่ไกด์เนี่ยก็มาตีสนิทมาเสนอตัวอะไรให้ เสร็จแล้วพอเดินท่องเที่ยวก็ไปในป่าลึกๆแบบที่สองสาวเนี่ยจะหนีออกไปไม่ได้แล้วนะครับไกด์เนี่ยก็ได้เผยธาตุแท้ออกมาจับพวกเธอนะครับมาปู้ยี่ปู้ยำแล้วก็ทำให้พวกเธอเนี่ยได้กลายร่างเป็นอสุภะอย่างที่เห็นนี่แหละครับ หากแต่ว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันก็เหมือนกับจะเป็นแค่การโยงทฤษฎีเข้าไปแบบไม่มีหลักฐานเท่านั้นนะครับและมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากที่คดีอันนี้เนี่ยจนถึงทุกวันนี้มันยังเป็นหนึ่งในคดีที่แบบเจ้าหน้าที่เขายังไม่สามารถไขปริศนาอะไรได้เลย คือเอาจริงๆเรื่องการเดินป่าเดินเขานี่นะมันเป็นหนึ่งสิ่งอะไรเลยที่แอดเนี่ยไม่ค่อยชอบทำเท่าไหร่นะครับเพราะมันเหมือนกับ เราเข้าไปเสี่ยงชีวิตอะไรในนั้นยังไงก็ไม่รู้อะเช่นเดียวกันกับรูปภาพต่อมาเลยนะครับนั่นก็คือรูปภาพของสีแดงๆอะไรบางอย่างที่มันได้อยู่อย่างข้างล่างหน้าผานะครับผม โดยรูปภาพอันนี้เนี่ยมันก็เป็นรูปภาพของหนึ่งในเจ้าของกระทู้ Reddit หรือว่าเป็นพันทิปแบบฝรั่งนะครับที่เขาเนี่ยก็ได้เอาเหตุการณ์อันน่าสะพรึงครั้งนี้มาเล่าลงในเว็บนะครับซึ่งเรื่องก็มีอยู่ว่า ในตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับพวกเขากับเพื่อนๆก็ได้ไปปีนเขาอยู่ยังสถานที่แห่งหนึ่งในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐนะครับซึ่งที่นั่นเนี่ยมันจะขึ้นชื่อเรื่องน้ำตกที่อยู่สูงไปกว่า46เมตรคือแบบตกลงไปไงก็ตายชัวร์ แต่นั่นแหละครับทั้งทางเจ้าของกระทู้แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็เหมือนอยากจะไปปีนเขาอะไรในวันนั้นนั่นแหละและพวกเขาก็ได้ไปเจอกับสิ่งที่น่าขนลุกจริงๆนั่นก็คือในขณะที่กำลังปีนเขาอยู่ใช่ไหมมันก็มีการถ่ายรูปอะไรเก็บเอาไว้อะแต่ระหว่างที่พวกเขาถ่ายไปเนี่ยเขาก็สังเกตเห็นว่าไอ้ตรงข้างล่างของรูปตรงที่มันเป็นแบบโซนลึกๆของหน้าผา มันมีอะไรแดงๆอยู่ด้านล่างนะครับซึ่ง ไอ้สิ่งแดงๆที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่อะไรอื่นหรอกครับแต่มันเป็นถึงหัวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้มีผมแดงๆอยู่นั่นเองซึ่งเธอผู้นั้นน่ะมีชื่อว่า เซเลอร์โกเลียมอายุ 22 นะครับผมซึ่งก็ได้ตกนอนอยู่ตรงนั้นในสภาพที่แบบแทบปางตายเลยเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นมาไม่กี่วันนะครับไอ้แม่สาวที่ชื่อว่าเซเลอร์คนนั้นเนี่ยแหละเธอก็ได้มาเดินป่ากับเพื่อนหนุ่มคนหนึ่งแต่เหมือนกับเดินไปเดินมานะครับทั้งคู่จะหลงป่าจนกระทั่งมืดค่ำครับทว่าทั้งคู่เนี่ยก็เหมือนจะไม่หยุดเดินนะครับซึ่งแบบเพื่อนหนุ่มในตอนนั้นนะครับก็บอกกับผู้สาวผมแดงว่านี่ฉันว่ามันดึกแล้วนะเราเนี่ยควรจะรอให้ถึงรุ่งเช้ามาใหม่ก่อนไหมแล้วเดี๋ยวค่อยเดินนะ แต่ว่าแม่สาวผมแดงนะครับเธอก็เหมือนกับไม่ยอมอะยังไงก็งอแงจะเดินให้ได้เพราะแบบจะมามัวรอแต่พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยนะมีหวังเราก็ไม่ได้กินอะไรหมดแรงกันไปพอดีละสิเนี่ยไม่รู้ล่ะยังไงเนี่ยฉันก็จะเดินหาทางออกจากป่านี้ให้ได้ และนั่นแหละครับเมื่อความดื้อมันได้อยู่กับเธอแบบนี้นะครับเธอก็เลยได้เดินต่อไปในความมืดเสร็จแล้วเท้าเธอเนี่ยก็เหยียบไปลื่นพรวดตกตุ๊บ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 ลงไปข้างล่างเลยนะครับผมทำให้เธอเนี่ยเหมือนกับจะโอดครวญอะไรกันเป็นการใหญ่เลยซึ่งผู้หนุ่มที่ตามมาในตอนนั้นนะก็ถึงกับบ่นว่าเธอแล้วนะว่าเห็นไหมเนี่ยเตือนมาหลายรอบแล้วไม่ยอมทำตามไอ้เพื่อนสาวหัวแดงนะครับก็แบบ
เตือนหลายครั้งอะไรล่ะแกอย่ามาอ้างนะเมื่อกี้แกเพิ่งพูดกับฉันไปแค่ครั้งเดียวเองไม่ให้มาเดินในความมืดอะไรเนี่ย
ไม่ ไอ้ที่ฉันเตือนแกไปหลายรอบเนี่ยก็คือเตือนว่าเวลาเล่นมือถือเล่นอะไรเนี่ยทำไมไม่หัดใช้แว่นตาออปตัสมั่งฮะเนี่ยดูสิไม่ถนอมสายตาตนเองแล้วพอมาเดินในความมืดอะไรแบบเนี้ยตามันก็เลยมองไม่ได้ลื่นพรวดลงไปยังไงล่ะ
ใครบอกเลยยะว่าฉันไม่ฟังคำเตือนของเองฉันฟังแล้วแต่ว่าแว่นออปตัสที่ฉันอยากได้เนี่ยมันยังไม่ออกมาสักทีไอ้แว่นอะไรนะวากุวากุที่มันทำเหมือนกับอาเนียจากเรื่อง Spy Family นั่นน่ะมันก็ขายดีมากเลยคือขายดีขนาดว่าฉันไปจองเนี่ยมันก็ไม่มีแล้ว
โอ้ยนี่เธอไม่ได้ตามข่าวอะไรมาเลยเหรอว่าไอ้แว่นวากุวากุตอนนี้เนี่ยนะมัน pre-order รอบ2แล้วถ้าแกอยากได้เนี่ยตอนออกจากป่าไปได้แกก็รีบไปสั่งซื้อในไอ้ช่องเลยนะแมวชมพูที่มันชอบเล่าเรื่องจังไรจังไรเลยนั่นน่ะลิงก์คำสั่งซื้อด้านล่างแต่ว่าข้าเนี่ยซื้อมาแล้วเห็นไหมว้าวซึ่งเมื่อตาหนุ่มพูดไปแบบนั้นนะครับแม่สาวผมแดงก็แบบ
นี่แกหยุดเบียวได้ละตอนนี้เนี่ยแกลงมาช่วยฉันก่อนเห็นไหมเนี่ยเพื่อนขาแพลงอยู่กระโดดลงมาช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว
ซึ่งนั่นแหละครับเมื่อทั้งสองคนได้เถียงจบนะครับไอ้เพื่อนหนุ่มสุดเบียวก็กะจะกระโดดลงไปช่วยแม่สาวผมแดงที่ขาแพลงอยู่นะครับแต่ทว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับพอไอ้เพื่อนหนุ่มมันจะกระโดดลงไปใช่ไหมขามันก็ดันลื่นพรวดล้มกลิ้งลงไปทับกับขาของแม่สาวคนนั้นอีกจนทำให้ข้อขาตอนนี้ของเธอนะครับมันแบบ พลิกจนลุกเดินขึ้นอะไรไม่ได้เลยซึ่งไอ้หนุ่มคนนั้นเนี่ยก็เลยบอกให้เธอน่ะรออยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเขาเนี่ยจะหาทางออกไปจากป่าแล้วก็ตามใครอ่ะมาช่วยเหลือเธอเองนะครับหากแต่ว่าพอพ่อหนุ่มคนนั้นได้จากไปในความมืดแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยนะครับคือแบบทิ้งปล่อยให้แม่สาวผมแดงคนนั้นน่ะรออยู่แต่ตรงที่นั้นแหละครับจนใจเธอเนี่ยแทบจะไม่ดีแล้วนะครับแม่สาวผมแดงเนี่ยก็เลยเหมือนกับจะพยายามขยับตัวไปเพื่อขอเรียกให้คนอื่นมาช่วยนะแต่ก็โอ้โหเจ็บเหลือเกินบาดแผล สิ่งที่เธอทำได้ในตอนนั้นอย่างเดียวนะครับก็คือพยายามใช้กล่องเสียงของเธอเนี่ย แหกปากตะโกนให้เต็มที่ครับว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยตะโกนจนกระทั่งเสียงเธอเนี่ยมันแทบจะแหบกล่องเสียงแตกแล้วนะครับแล้วเนื่องด้วยว่าวันเวลามันก็ได้ผ่านไปหลายวันแม่สาวก็ไม่ได้กินไม่ได้ดื่มอะไรเลยเนี่ยเธอก็ได้เริ่มนอนเอนกายลงตรงพื้นนั้นพร้อมกับจะยอมรับชะตาชีวิตตนเองแล้วครับว่า เดี๋ยวเธอเนี่ยจะต้องได้กลับไปหาพระเจ้าแน่เลย หากแต่ว่าชิชะครับต้องขอบคุณในความหัวแดงของเธอนะครับเพราะว่าในเวลาต่อมามันก็มีไอ้เจ้าของกระทู้พันทิปฝรั่งเนี่ยแหละที่ก็ได้เดินมาท่องเที่ยวอยู่ในจุดที่ใกล้เคียงกับที่เธอได้ตกลงไปเลยนะและพวกเขาเนี่ยก็ได้ปีนผาแล้วก็ไปถ่ายรูปแล้วก็เห็นไอ้สีแดงๆของหัวเธอเนี่ยแหละมันวิ่งมาอย่างเด่นเป็นสง่านะครับพวกเขาเนี่ยก็เลยได้ลงไปช่วยเธอได้ทันเวลาไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่เธอเนี่ยจะขาดน้ำตายนะครับหากแต่ว่าเรื่องที่น่าเศร้าของเรื่องนี้ก็คือ ไอ้เพื่อนหนุ่มของเธอที่ได้วิ่งออกไปเพื่อจะไปตามคนมาช่วยนะจำได้ไหม ในตอนภายหลังนะครับเขาก็มีการไปพบกับผู้หนุ่มนี้จริงๆแต่ว่าพบในสภาพที่แบบ ไม่มีชีวิตแล้วอะคือเหมือนกับไอ้หนุ่มผู้นี้ก็จะวิ่งไปสะดุดขาตนเองตกเหวตายไปเช่นกันนะครับผมซึ่งนั่นน่ะก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพอเขาออกไปแล้วเขาก็ไม่ได้กลับมาหาแม่สาวหัวแดงคนนี้อีกเลย และเอาเป็นว่าเราก็มาต่อกันกับรูปแรกที่เพื่อนๆน่าจะคงคาใจกันอยู่ดีกว่า นั่นก็คือรูปของผู้บ่าวคนหนึ่งที่เขาได้ไปถ่ายรูปมาในงาน anniversary หรือว่าครบรอบการแต่งงานอะไรของพ่อตาแม่ยายเขานะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีสุดอกตัวหนึ่งนะที่เหมือนเป็นสุดอกแยกเขี้ยวอะไรอยู่ทั้งที่ในงานวันนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีใครเอาสุดอกเข้าไปเลยนะครับที่หลังจากซึ่งผู้ชายเจ้าของรูปนะเขาได้เห็นรูปอันนั้นนะเขาก็บอกเลยนะครับว่าชีวิตของเขาเนี่ย ได้เปลี่ยนไปตลอดกาลนะครับเนื่องจากว่าเขาเนี่ยได้หันไปออกกำลังกายไปกินอาหารสุขภาพอะไรที่ดีเพราะเขาเชื่อว่าไอ้หมาตัวนั้นนะครับ มันเป็นหมาปีศาจครับผมที่ได้มาเตือนเขาซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเขาก็เป็นคนที่แบบติดยาขนาดหนักอยู่ไงเขาก็เลยเชื่อว่าเนี่ยหมานรกมันมาเตือนเขาแล้วว่าถ้าหากเขาไม่ได้กลับไปใช้ชีวิตอะไรอย่างดิบดีนะเดี๋ยวเขาเนี่ยก็จะต้องไปลงนรกในเวลาไม่นานนะซึ่งถึงแม้ว่าแอดจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องราวในเหนือธรรมชาติอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่หากว่าถ้ามันมีรูปภาพอะไรแบบนี้แปลกๆขึ้นมาแล้วทำให้ผู้คนเนี่ยเขาได้เปลี่ยนแปลงเป็นคนดีได้นะ แอดก็โอเคโอเคละเชื่อไปก็ไม่เป็นไรนะครับผมซึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมหมาอันนี้มันได้ปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ย เอาจริงๆนักวิทยาศาสตร์อะไรเนี่ยเขาก็บอกว่ามันอาจจะไม่ใช่หมาหรอกแต่มันน่าจะเป็นกลไกของสมองเรามากกว่านะครับที่ชอบทำให้เราเนี่ยได้เห็นภาพอะไรเป็นสิ่งมีชีวิตหรือของอะไรที่เรารู้จักนะครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่น เวลาที่เราเห็นกระต่ายในดวงจันทร์มองก้อนเมฆแล้วตีความเป็นรูปร่างอะไรหรือเอาอย่างนี้ก็ได้เพื่อนๆเคยมีไหมครับเวลาเพื่อนๆได้ไปเจอใครคนใหม่ที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนี่ยแต่เราก็กลับมีความรู้สึกว่าเอ๊ะไอ้คนนี้เนี่ย มันหน้าตาคุ้นๆเหมือนกับญาติคนนี้หรือว่าเหมือนกับเพื่อนคนนั้นที่เราเคยรู้จักกันเลยซึ่งนั่นนะครับมันก็เป็นหนึ่งในกลไกความอัจฉริยะของสมองเรานะที่ก็พยายามจะตีความให้รูปภาพเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเคยพบเจอมาก่อนเพื่อที่สมองเนี่ยมันจะได้ทำงานไม่หนักนะครับแต่ถ้าว่า มองอีกแง่หนึ่งเนี่ยก็คือไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็มักจะทำให้ผู้คนนะครับได้ไปจินตนาการถึงสิ่งอะไรที่พวกเขาได้เห็นกลายเป็นสิ่งหลอนๆไปนะฮะซึ่งถ้าหากใครยังสนใจเรื่องราวรูปถ่ายที่แบบมีความสลดแฝงอยู่แล้วก็แอดก็มี playlist #รูปถ่ายกับเรื่องสลดได้แปะเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ไปฟังต่อกันแล้วที่ด้านล่างนะครับผมว่าแต่เพื่อนๆเคยมีรูปภาพถ่ายอะไรของตัวเองแล้วก็ไปเจอแบบความสยองติดอยู่ในรูปไหมครับส่งมาให้แอดพร้อมกับเรื่องเล่าก็ได้นะเดี๋ยวถ้ามันมีเยอะแล้วก็เราจะเอามารวมๆกันแล้วก็เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผมซึ่งก็สามารถส่งมาได้ทางแชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย